สวัสดี เอฟ ซี ฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับ Mitsubishi Triton สี่ ดี ห้าหก นะฮะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า คันนี้ เอฟ ซี โทรมาสอบถามนะครับรถ วิ่งดับเองนะครับ ดับเองทำมาเกือบทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังเป็นอยู่นะครับหาไม่เจอสาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะ ก็นำเข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ สายพงสายไฟ ถูกตัดต่อ มาแบบ นะ ง่ายๆนะครับ ปลั๊กหัวช่องหัวฉีดนะครับแตก นะฮะ ทุกอันนะครับ แตกหมดเลยนะ ไททันชอบตกมาตายนะสูบสามสูบสี่เสียบสลับกันนะครับ สูบสามสูบสี่เสียบสลับกันนี่สตาร์ทไม่ติดนะฮะระวังให้ดี ส่วนคันนี้ ที่ เช็คเบื้องต้นนะฮะคือหนึ่งเลยปั๊มแยกตรงนี้นะครับ น้ำมันเหมือน เหมือนกักแรงดันไม่อยู่นะเปลี่ยนปั๊มแยกใหม่แล้วก็สอง ท่อทางเดินน้ำมันนะหลวม นะ ใช้มือหมุนได้เลยนะครับแล้วก็แข็ง หมดสภาพนะครับ แข็งหมดสภาพ อันเนี้ยเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนมันมีอากาศรั่วเข้าไปในระบบนะครับ ส่วน ท่อรั่วไม่ดีเราแนะนำ เอฟ ซี หรือออกมาทางล้างทำความสะอาดนะครับ อ่ะดูปลั๊กแตกหมดนะแตกคาอยู่เห็นไหมครับอยู่ใน หัวฉีดเกือบทุกหัวเลยนะฮะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนปลั๊กให้ใหม่ แล้วก็ลื้อไปลื้อมา มันผิดตาอยู่ตัวหนึ่ง มองเข้าไป ที่เครื่องยนต์นะครับ เนี่ยถ้าน้ำมันฉีดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็กระเดื่องหักขาดอีกนะครับ กระเดื่องหักขาดคือเผาเผาเราลิ้น <laughs> ฝั่งไอเสียนะครับ นี่สูบหนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะ สูบสองนะครับ สูบที่สามนะครับ สูบที่สี่ นะ ให้ดูเห็นอะไรแวบๆนะสูบสามย้อนกลับมานะครับ หักนะอันนี้เป็นรู ฉีดน้ำมันเข้าไปเลี้ยง ตรงนี้นะ เผาเราลิ้นนะฮะอันนี้น้ำมันฉีด เข้าได้ไม่ดีเดี๋ยวเป็นรอยนะ พอเป็นรอยปุ๊บเดี๋ยว สึกหรอ นะเกิดความร้อนสูง พังนะฮะ เดี๋ยวเผาขาดนี่ทำไงเนี่ย เรียบร้อยนะครับ กระดุมกระเดื่องวาล์วหักหมดเป็นเรื่องอีกนะครับเดี๋ยวคันนี้ เบื้องต้นเก็บรายละเอียด ปลีกย่อยไปก่อนนะเพราะสภาพเครื่องยนต์นี่ถือว่า ใช้งานมาหนักนะฮะ เอาเบื้องต้น ล้างท่อร่วมนะแล้วก็เปลี่ยนประกับ ตรงนี้นะฮะ ตัว ไอ้เพาเราลิ้นมียุงมาด้วย <laughs> นี่ อ่ะแล้วก็หัวฉีด เอฟ ซี บอกไป test มาแล้วอ่ะไม่ยุ่งนะครับ test มาแล้วปั๊มของมันเร็วนะครับไป test มาแล้วอ่ะไม่ยุ่งนะครับ หลักๆเราเห็น เอส ซี Valve ยังเป็นตัวสั้นตัวสั้นอยู่นะฮะแล้วก็สภาพเก่า เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยน เอส ซี Valve ให้ใหม่นะครับแล้วก็ตั้งวาล์วนะฮะ เปลี่ยนชุดซีลข้างบนนะฮะ อ่าแล้วก็ปั๊มแยกนะท่อทางเดินน้ำมันเปลี่ยนใหม่แล้วท่อแวคคัม อ่าอากาศ เดี๋ยวดูแลให้ใหม่นะแล้วก็ปลั๊ก นี่ สำคัญนะอย่าว่าไม่สำคัญนะวิ่งวิ่งไปหลุดไฟเด้งไฟโชว์นะหรือว่าอาจจะทำให้เครื่องยนต์ดับเองได้นะครับแต่หลักๆคิดว่าเป็น ท่อน้ำมันนะท่อทางเดินน้ำมันมันแข็งนะฮะแล้วก็มันหมุนได้นะไอ้รุ่นเนี้ย อากาศเข้า ถ้าอากาศเข้าได้เป็นปัญหานะครับ เครื่องยนต์ไม่มีกำลังนะหรือว่า ดับเองนะน้ำมันขาดช่วงนะครับ อ่ะเบื้องต้น ซ่อมบำรุงประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับมิตซูไททันนะฮะ กองโซล่านะครับเปลี่ยนพร้อมปั๊มแยกอยู่แล้วนะครับสภาพน้ำมันดีเซลนะ ถือว่าสกปรกนะฮะ วิ่งดับเอง แก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับจบทุกคัน แฮชแท็กถ้ามีเวลานะครับ ตัวประกับตัวนี้นะฮะเราให้ทีมงานถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวที่ หักนะครับเป็นตัวนี้นะฮะนี่รอยร่องรอยนะ นี่ รูน้ำรูฉีดน้ำมันนะครับ เราจะเดินทางเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็ทะลุออกมาตรงนี้นะตรงนี้ นี่ฉีดน้ำมันปูดเข้ามาเลี้ยงนะครับ นี่ แต่ประเด็นคือมันหักออกไปนะนี่ ส่องเข้าไปเลยเขาจะทะลุออกมาตรงนี้เลยนะนี่ตัวที่ใช้ได้คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ใช้ได้คือตัวนี้นะ ตัวที่เสียคือตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ทีนี้ไปดู ร่องรอย ร่องรอยนะ ความเสียหายนะฮะ ถ้าปล่อยไว้จะเป็นยังไงนะ มองเห็นไหมครับภาพสะท้อนแสง จะมีรอย เริ่มเสียดสีแล้วนะครับ นี่นะ ถ้าร้อนจัดๆขาดได้เลยนะครับผม ร้อนจัดๆขาดได้เลยถ้าไม่มีน้ำมันขึ้นมาหล่อเลี้ยงนะครับ นะชัดเจนนะ นี่ฝั่งนี้จะน้อยกว่านะตัวตัวนี้ที่ยังไม่ขาดนะครับแต่ฝั่งนู้น เยอะนะฮะ มองผ่านกล้อง อาจจะไม่ค่อยชัดเลยสภาพแล้วก็แสงมันไม่ได้นะฮะ <laughs> อ่ะงานดิบๆก็ประมาณนี้นะฮะ รอตามนะครับ วิ่งดับเองนะครับ จบไหมนะฮะ ไททันนะทีมงานประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า มีไฟโชว์นะจับโค้ดดูเกี่ยวกับโค้ด อี จี อาร์ ตัวนี้นะใส่ตัวหลอกมานะครับ ตัวหลอกน่าจะพังเป็นปัญหา ปลั๊กหัวฉีดเปลี่ยนให้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรา จัดให้ใหม่ เดี๋ยวเราจัดให้ใหม่ ท่อน้ำมัน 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 เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยน เป็นเหล็กรัดแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ผ่านนะฮะ เดี๋ยววิ่งไปเป็นปัญหาไปเปลี่ยนเป็นเหล็กรัดนะครับปั๊มแยกเปลี่ยนให้ใหม่ ซีลวาล์วเปลี่ยนแล้วนะครับ เหลือหนึ่งเดี๋ยวเรายกเลิก อี จี อาร์ นะยกเลิกที่กล่องเลยนะไม่ต้องใส่ตัวหลอกนะครับ ชัดเจนกว่านะครับ คันนี้ทีมงานออกไปวิ่งเป็นชั่วโมงแล้วนะครับบอกว่าไม่มีดับนะฮะแต่ว่าตอนนี้มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อยู่ บนหน้าปัดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจัดการยกเลิกให้นะครับ รถไม่ดับแล้วนะแต่ว่ามีไฟโชว์นะครับคันนี้ก่อนส่งนะครับเดี๋ยว ให้ทีมงานเราออกวิ่งนะฮะ อีกสัก หนึ่งวันนะทดสอบเลยการวิ่งนะลองดูนะครับว่า คันนี้จะมีอาการดับลงเองไหมนะฮะ ส่วนไฟบนหน้าปัดนะฮะจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับไฟที่โชว์ขึ้นมานะครับ โอเค คันนี้ ปัญหาที่แก้ไขมีอะไรบ้างนะครับที่แก้ไขไปคือหนึ่งแนะนำนะครับ เอฟ ซี เปิด ฝาครอบวาล์วออกมาตั้งวาล์วนะแล้วก็ไปเจอปัญหาคือประกับนะประกับ ฝั่งไอเสียหักหนึ่งตัวนะครับไม่เปิดเนี่ยไม่เจอไม่รู้เลยนะปล่อยไปเครื่องพังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคันนี้ แล้วก็ ตั้งวาล์วเสร็จนะครับ จะเปลี่ยนพวกซีลนะที่รั่วซึมนะครับ เราก็ล้างท่อรั่วไม่ดีนะ อาการดับเองคันนี้เกิดจากหนึ่งเลยนะปั๊มแยก นะ กักแรงดันไม่อยู่นะ ตอนที่ เอฟ ซี มาหาเราเราใช้มือกดดูฮะมันจะยุบวูบลงไปเองเลยวาบ ยวบลงไปเองเลยนะพอแยกแยกไปก็จะเริ่มตึงมือหรือว่าสู้มือนะฮะ ก็เกิดจากหนึ่งท่อ นะอาจจะเป็นปัญหาอาจจะเป็นปัญหานะคืออากาศเข้าไปใน ระบบนะระวังให้ดีนะสายดีเซลนะครับท่อไม่แน่นท่อหลวมเป็นไปได้นะในรถยนต์ พวกตระกูลคอมเร็วนะครับ แล้วก็ เอ ซี Valve เป็นตัวสั้นนะเราเปลี่ยนให้เป็นตัวยาวนะฮะ ใช้ของ Isuzu D-Max ใส่ได้เลยนะครับชัดเจนนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ